สวัสดีครับ ถ้าเพื่อนๆดูคลิปนี้ แล้วเล่น Reels อยู่กำลังจะสร้างรายได้นะครับ ไม่ต้องตกใจนะครับทำไมคุณยอดเงินหาย เป็นเหมือนผมหรือเปล่า ผมก็ยอดเงินหาย เดี๋ยวมาดูไปพร้อมๆกันว่าเขาหายจริงหรือไม่นะครับ ก่อนอื่นกดหัวใจกด Subscribe กดติดตาม Channel โอปป้าพ่อลูกอ่อนด้วยนะครับ เข้าไปที่หน้าเฟซแฟนเพจของเรานะครับ นี่โอปป้าพ่อลูกอ่อนนะครับ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะ ตอนนี้ 1,400 คนแล้วนะครับ เสร็จแล้วนะครับ คลิกเข้าไปที่แดชบอร์ดมืออาชีพนะครับ แล้วก็ไปที่ตรงนี้เลยนะฮะการสร้างรายได้นะครับ ตรงนี้เลยนะครับ ยอดเงินที่ได้รับคลิกเข้าไปเลย เสร็จปั๊บมาเลือกตรงนี้นะครับ user ของคุณนะครับ นี่ของผมวันนี้นะ นี่ตอนแรกผมก็สงสัยว่ารายได้หายไปไหนนะครับ มาคลิกเข้าที่นี่นะครับ มันจะขึ้นเลยนี่ผมทำรายได้ได้ 1.09 เหรียญเขาจะขึ้นว่าถูกระงับนะครับ เพื่อนๆไม่ต้องตกใจนะครับ เพราะว่าเขาจะโอนให้นะครับทุกๆ 100 เหรียญนั่นเอง นี่คลายข้อกังวลใจไปได้เยอะเลยนะครับ อันนี้เรามาคลิกภาพรวมกัน เห็นไหมฮะ มันอยู่ตรงนี้เงินเราไม่ได้หายไปไหนนะครับ นี่ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์บอกต่อเพื่อนด้วย และอยากให้ทำคลิปอะไรนะครับ แนะนำเกี่ยวกับการสร้างรายได้ของ Reels นะครับ หรือว่า คอมเมนต์มาพูดคุยกันนะครับ แล้วก็ฝากติดตาม